ส่วนอาจารย์ ไม่ได้จ่ายค่าเทอมนะครับ เดินเอา เดี๋ยววันนี้มาสอน static นะครับ ก็ก่อนสอนก็ ไปเติมพลังกินข้าวก่อน มาถึงโรงอาหารแล้วนะครับ สวัสดีครับ นะครับ สภาพโรงอาหารของเรากินอะไรดี กินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปสอน ต่อ อาคารนี้มีเก้าชั้น เราก็จะ workout ไปชั้นเก้า ถือเป็นการออกกำลังกาย สภาพเด็กๆกำลังกิน ส่วนอาจารย์ ไม่ได้จ่ายค่าเทอมนะครับ เดินเอา ก็วันนี้เป็นวันที่สอนใกล้จะปิดคลาสละ อาจจะเป็นครั้งนี้หรือครั้งหน้า ดูที่เนื้อหานะครับ ว่าจะจบได้หรือเปล่า ก็ถ้าจบเนื้อหาได้ ก็จะปิดคลาสแล้วก็จะมีเวลาให้น้องๆเนี่ยเขาไปทบทวนได้ไวมากขึ้นเนาะ ชั้น ห้า แอล ทำไมต้องมาสอนสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าห้องใหญ่ที่สุดคือห้องชั้นเก้านักศึกษาเยอะมาก section เดียวมีร้อยประมาณ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ คน คลาสเด็กสวัสดีครับป้า ถึงชั้นเก้าแล้ว ไปสู่บรรยากาศชั้นเก้า เดี๋ยวจะเข้าไปในคลาสนะครับ แบบเก้าโมง แปดโมง ห้าสิบ นี่สภาพคลาส เหลือแค่นี้นะครับ สิริรวมได้เท่านี้ เก้าโมงพอดี นะครับ เราเหลืออีกสองเรื่องด้วยกัน คือเรื่องแรงแผ่กระจายนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือสมดุลของวัตถุ ใน part ของอาจารย์นะ ก็จะจบของอาจารย์แล้วนะครับ อ่ะ คนนี้ได้ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าห้า เราได้เท่าไหร่กัน ในการเรียนเป็นเรียนแบบ Flip Class แบบกึ่งกึ่งไฮบริดนะครับ ก็เด็กๆก็จะไปเรียนมาก่อนในคลิปวิดีโอที่สอนไป แล้วก็ผมก็จะมาสรุปอีกชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ทำโจทย์ แล้วก็ผมก็จะคอยเดินแนะนำไปเรื่อยๆ อธิบายตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็คอยเคลียร์ปัญหาให้แต่ละกลุ่มนะครับ ในการเรียนก็จะเรียนเป็นกลุ่มนะ นักศึกษาก็ต้องพยายามทำให้ได้เพื่อที่จะไปทำรายงานนะครับ สภาพในการเรียนก็ประมาณนี้นะ อาจารย์ก็คอยดูแลไปเรื่อยๆนะครับ
หาแรงปฏิกิริยาใช่ไหม ตรงนี้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราคิดระบบรวมทั้งหมด อาจารย์ยืมหน่อย ให้คิดว่ามันเป็นก้อนใหญ่ไปเลย ก้อนใหญ่ก้อนเนี้ย ให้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 เราคิดว่ามันเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวไปเลย เออแล้วก็จะมีแรงปฏิกิริยาตัวนี้เป็นหินใช่ไหม ก็จะมีสองตัว ตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ก็จะมีตัวหนึ่ง ให้คิดว่ามันเป็นก้อนอย่างนี้ไปเลยเนี่ย เรียนยากไหมครับ
ยากมากค่ะ
ยากไหมครับ
นิดหน่อยครับอาจารย์แต่อาจารย์สอนเข้าใจมากครับ
โอ้โห อยู่เป็น <laughs> อยู่เป็นมาก เด็กที่นี่
ในการสอนเนี่ยผมเปลี่ยนวิธีการสอนมาหลากหลายวิธีมากนะครับ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเข้าใจแล้วก็สามารถทำโจทย์ได้นะครับ หลายๆอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวนักศึกษาเองนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างก็อยู่กับอาจารย์ผู้สอนด้วย อย่างในการเรียนแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถได้เรียนรู้มาก่อน แล้วก็มาทำความเข้าใจจริงๆในห้อง แล้วก็มีครูมีอาจารย์คอยแนะนำนะครับ ก็จะทำให้เขาเข้าใจแล้วก็แตกฉานมากขึ้นนะครับ
ปิดคลาสแล้วนะครับ ไม้แรกแหกหมานนะครับ
หลังจากการเรียนทุกครั้งผมก็จะเรียกหัวหน้ามาประชุมปัญหาในกลุ่ม
นี่ก็
ปัญหาในการเรียนรูปแบบการเรียนอยากจะให้ปรับยังไงบ้างอยากจะให้พัฒนาตรงไหนนะ
หลังจากเรียนนะครับก็จะมาประชุม หัวหน้ากลุ่ม
ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ปัญหาของกลุ่ม
อาจารย์ขอสรุปนะว่าเป็นยังไงบ้าง อาจารย์ก็จะถามจากพวกเราเนี่ยแหละว่าตั้งพอตั้งแต่เรียนมาปรับรูปแบบแล้วอ่ารูปแบบแรกที่อาจารย์สอนนี่ก็คืออาจารย์จะ flip class เขาเรียกว่า flip class เอา วิดีโอทำสื่อการสอนวิดีโอให้มา เรียนออนไลน์เสร็จ หลังจากนั้นก็ค่อย มาทำแบบฝึกหัดในห้องอ่า แล้วเราก็ขอเปลี่ยนเนาะให้อาจารย์สอนประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่า เป็นยังไงบ้าง ต้องถามทุกคนก่อน เป็นยังไงบ้างเอาหัวหน้ากลุ่มก่อนเอาหัวหน้าห้องก่อน
ดีมากเลยครับเรียนง่ายเข้าใจดีครับโอ้เสียงไปไหนแล้วครับ
<laughs> เออ
เข้าใจจริงไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
โอเคโอเคอ่ะกลุ่มหนึ่งว่าไง
ดีครับ ได้เข้าใจมากขึ้นครับ
เข้าใจ
อืม จากแบบเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ค่อนข้างเอาจริงๆอาจารย์ค่อนข้างอึดอัดกับการสอนเพราะว่า มันบีบเวลา เนื้อหามันเยอะเนื้อหามันเยอะมากที่จะสอน ทุกอย่างให้มันได้เข้าใจในคลาสในหนึ่งชั่วโมง มันมันเยอะมันก็เลยต้อง ทำเป็นสรุปมาให้แล้วก็อัดเข้าไปไม่รู้ว่า มันได้ ดีขึ้นหรือเปล่าแต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าเกิดคนที่ดูมาก่อนหน้านี้แล้วมาเรียนเนี่ย มันจะเข้าใจหรือคนที่เรียนไม้ที่ผ่านมาแล้วมาเรียนไม้เนี้ยเออมันจะถูกมันจะถูกสรุปเข้าใจมากขึ้นเออ
ใช่ครับ
น่าจะน่าจะดีขึ้นอืม แล้วก็ เป็นไงมีปัญหาอะไรไหมคิดว่า อันนี้ไม้ ไม้สอง อันนี้ ไม้หนึ่งหนึ่งเป็นไงไม้แรก ดีเข้าใจอยู่นะ
เข้าใจค่ะ
โอเค easy โอ้ย
พอพอเข้าใจอยู่
เออเออโอเคก็รูปแบบนี้ก็โอเคเนาะหมายถึงว่าเรียนก่อนนิดนึง แล้วเอาจารย์ถามจริงว่า ได้ดูวิดีโอมาไหม
ดูค่ะ
ทุกคลิปเลย
ดูทุกคลิปนะเออ พี่ๆเขาอึ้งเลยนะเนี่ยพี่ๆเขาหื
ดูครับดูครับแต่ก่อนไม่ดูเดี๋ยวนี้ดูแล้วครับ
ม เออมันมันก็น่าจะพอเข้าใจก่อนเนาะ
คอนกรีตก็ดูเหมือนกันนะ
เออ มาในห้องมันก็คือซ้ำมันเดิม ที่มันไม่ละเอียด เออ คืออาจารย์ก็อึดอัดเพราะว่ามันไปช้าก็ไม่ได้มันจะไปอย่างอื่นไม่ได้แต่ถ้าเกิดอาจารย์เชื่อว่าคนดูเนี่ยจะเข้าใจ นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับการสอนของผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบก็ขอให้มีความสุขในการเรียนและการสอนนะครับสวัสดีครับ